สวัสดีครับวันนี้คุณหมอเอกับคุณวันนี้คุณหมอเอนะครับจะมาผ่าตัดลูกครับผ่าตัดท้องครับ
อ๋อ โอเคท้องใหญ่
ลูกอยู่ ในคุณหมอนอน แบบนี้ครับ
บอกพ่อเอาให้เลยไม่มีใครลงไปให้หรอก
พาให้หน่อย กำลัง นวดลูกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
คุณหมอ คุณหมอครับเอาเข็มฉีดยามาฉีดหน่อยครับ ทางนู้นหน่อยอย่าจับคุณ
เดี๋ยวตกค่ะ
คุณหมอไม่ตกคุณหมอใหญ่แล้ว
โอ้เมื่อไหร่ลูกจะออกอะเนี่ยเบ่งแรงแล้วเนี่ยคุณหมอ
วันนี้คุณหมอเจาะเลือด คุณหมอไม่สบาย
คุณหมอไม่สบายคุณหมอเป็นอะไรคะ
เป็นไข้เอามา คุณจ๋ามา ตาย
สวัสดีครับคุณยายแมวเก่งแล้วครับ อาการดีขึ้นแล้วครับก็จะดื้อหน่อยๆครับคุณยาย
ตอนนั้นแม่พาไปเจาะเลือดนะครับผมมีตองเลยครับ
ผมไม่ร้องเหรอ
ใช่
ทำไมไม่ร้อง
เพราะว่าผมเก่งแล้ว
คุณหมอทำอะไรบ้างเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยสิเล่าประสบการณ์หน่อยระหว่างที่คุณหมอเจาะเลือดอะทำยังไงคุณหมอเอาเข็มทำยังไง
เงียบ เงียบ
คุณหมอให้ออกโรงพยาบาลเมื่อไหร่
อาทิตย์หน้า
ทำไมถึงอยู่นานจัง
มีไข้
เพราะว่านาคิน
โอ๊ย
ปอดบวมแล้วก็ปอดติดเชื้อ
คุณหมอ
อ่ะคุณหมอปอดบวมแล้วก็ปอดติดเชื้อคุณหมอก็เลยต้องให้นาคินฉีดยาฆ่าเชื้อติดต่อกันห้าวันวันนี้วันที่สามแล้วอีกสองวัน
เฮ้ย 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 เฮ้ยไม่ใช่ไม่กินหน้าคุณหมอ
เอาคุณหมอก็คุณหมอเอาทำคลอดได้แล้วค่ะ
อะไรเนี่ย
ลูกจะคลอดอยู่แล้วเนี่ยเอาตุ๊กตายัดเข้ามาในท้องแม่นะเร็วๆ
ฮะ
ทำคลอดได้แล้วค่ะ
โอ้ยวันนี้ขอดูกันนะคะบ๊ายบาย ใส่ข้าวที่ คุณผมนอนหลับวะครับจะปิดนะผมผมตื่นขึ้นมาแล้วผมจะเอ๊ะปิดทำไมอ่ะ
พูดอะไร พูดดีๆสวัสดีครับสวยๆก่อนเร็วๆสวัสดีครับสวยๆก่อน
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาคลอด
พนมมือด้วยมือมือไปไหนพนมมือด้วย
วันนี้ผมจะมาคลอดลูกอ่ะเชี่ยนะครับวันนี้ผมต้องใส่
อ่าท้องแม่เอาเอาอะไรมายัดท้องแม่เอาคลอดแล้วแล้วเอา อ่าผ่าคลอดค่ะผ่าคลอด อ๋อท้องแม่ใหญ่มากเลยเออโอเคโอเคอะ ระวังตกเตียงนะลูก ไปทำอะไรตรงนั้น
คุณหมอจะมาดูว่า น้องจะออกเมื่อไหร่
เอาเอาเอาพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง เอาน้องจะคลอดแล้วเร็วๆ
ต้องดึงนี้ออก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาเลยมายัดท้องแม่ใหญ่มากเลยเนี่ย
ไม่ ดูครับ
ตกเตียงครับเดี๋ยวอยู่ต่ออีกหลายอาทิตย์เลยนะคะตกเตียงครับ
โอ๊ย
เบรกได้หรือยังคะ
นะ
ไม่เข้าใจ
แบ่งแล้วครับ แบ่งแล้วครับแบ่งแล้ว
อ่ะเบ่งอืด อืดโอ้ยออกแล้วเว เว เว
น้องกินนมครับ
น้องกินนมโอ้ยเอาน้องกินนมก่อน อ่ะเจาะเลือดให้คุณแม่เอาฉีดยาให้คุณแม่หน่อยเร็วเร็วเร็วเขียอะไรที่ติดอยู่ไหน อ่ะติดติด
มีเข็มฉีดยา
โอ้ยสบายท้องเลยลูกออกแล้ว อย่าเล่นอะไรมันสิเมื่อยเฮ็ด เอาไปเปิดท้องแม่ท่านผู้ชมดูทำไม
อ้าวพร้อมค่ะพร้อมค่ะจับเลย
เออเจ็บเขาเจาะแขนครับเขาเจาะแขนเขาไม่ได้เจาะท้อง เจาะแขนนี่ ค่อยๆนะคะเจ็บ โอ้เจ็บจังเลยเจ็บจังเลยเอ้ย
ไว้
เอาพันพันพันผ้าค่ะพันผ้าเร็วๆ ไหนพ่อก็ติดอยู่ไหนคะ
อันนี้ไงคะ
วันนี้นอนดึกมากครับเพราะเพิ่งตื่นครับ
ไว้
เพิ่งตื่นนะครับคุณหมอเพิ่งตื่น คุณหมอมาตรวจคนไข้มาทำคลอด
เจาะตรงนี้ไหมครับ
เจาะตรงไหนครับ
เจาะตรงนี้กับตรงนี้กับตรงนี้กับตรงนี้
มันก็เจ็บ
เจาะหมดเลย
เจาะหมดเลย เรามานอนกันไหม
ไม่เอา อ่ะไม่มีสติ๊กเกอร์อีกแล้วหมดแล้วครับคุณไข้ยังหมดแล้วครับ คุณไข้ยังหมดแล้ว คนอื่นนอนอยู่
อ๋อคนอื่นนอนอยู่เบาๆเสียง คนอื่นนอนอยู่เขาบอก
เดี๋ยวจะ เด็กน้อยตื่นขึ้นมาถ้า คน ตัวที่อยู่ข้างล่างเรา อยู่ข้างล่างลงถ้าเขาตื่นขึ้นมาก็เสียงดังกลับพร้อมกันนะครับอย่าพูดนะ
พูดอะไร
ว้า นกขึ้นมา มันยาวมา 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 โอ้ย มันเข้าอีกแล้วมันเสียแล้ว วายวายวายวันนี้ไม่ไปโรงเรียนนะไม่นกต้องไปโรงเรียนนะ
ใครไปโรงเรียน
นกนี่แหละ
ไม่คิดยังไม่หายเลย
นกนั่นแหละ
ต้องนอนโรงพยาบาลอีกสองคืนรู้ไหมเพราะว่าหมอต้องฉีดยานาคินติดต่อกันห้าคืน
ทำไมอ่ะ
ก็คืนละประมาณแปดพันน่ะนาคินก็บอกหวยให้แม่ถูกหวยสิแม่หมดกับนาคินไปเยอะแล้วอ่ะ หมดเป็นหลายหมื่นแล้วเนี่ย
น้องคุณหมอตรงนี้ออกแล้วครับ
นอนห้าคืนก็หมดไปสี่ห้าหมื่นแล้วเนี่ย บอกหวยหน่อยเร็วหวยออกอะไร
เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์หกเจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์หกเจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์หกเจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์
อะไรเจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์หกมันตั้งหลายตัวใครจะไปซื้อถูกเจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์หกห้าตัวนู่นน่ะขอสามตัว
ขอสามตัว
ตัวไหน
แง่แง่ทำไมคือโอโอกอะครับ
เร็วๆขอสามตัวตัวไหน อ่ะสามตัวชี้ตัวไหนอ่ะ
ถ้าแม่นกถูกเลขแม่นกก็ซื้อนี้ให้นะ
เอาบอกให้ถูกก่อนเร็ว
ทำแบบนี้
ๆบอกหวยก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้า one two three four five six seven eight nine one two three four five six seven eight nine one two three four five six seven eight nine ten
อะไร
หมดแล้ววันนี้ขอ
บอกให้ขอสามตัวตรงๆไม่ได้บอกให้มา one two three four five
อ่ะหนึ่งสองสาม หกเจ็ด
หกเจ็ดเหรอ
ใช่
ถูกไหมเนี่ยหกเจ็ดอ่ะ
หกเจ็ด
ถูกไหม
ถูกทำไมจะไม่ถูก ยังไม่จอด
ถูกไม่ใช่ถูก บอกอีสานกันลำกับไทยพ่อกระเทินกับบอกอันอีสานซะ
ถูก ไม่
ถูก
เอ้ยไม่จอดตรงนี้นะครับจอดตรงนี้นะ
บ่จอตรงนี้ดิสิจอตรงนี้ บอกเล่าเบิ้ง
อาอาอา อา
<laughs> หน้าหมา
แล้วคุณนะ คุณหมอติดตรงนี้นะ
ถ้าบอกหวยแม่ถูกสามตัวนะ สองตัวก็ได้อะ
สองตัวครับ
ตัวไหนเร็วๆบอก
อ่า
เร็วๆ
อืมก็บอกไปแล้วไงเลขสี่ประตู
เลขสี่ประตูรู้แล้วว่าอยากได้รถสี่ประตูน่ะ ก็บอกหวยให้มันถูกสิจะซื้อให้
เดี๋ยวคิดเอาตรงนี้ออกก่อน
อุ้ยไม่บอกหวย
ไม่ตรงนี้คิดเอาตรงนี้ออก
ไม่บอกให้คินบอกหวยหน่อยขอหวยหน่อยได้ไหม อย่าไปกัดมันสกปรกไม่เอา
วันนี้ขอขอนมไม่นกใส่นมก่อนนะคะวันนี้ไม่มีนมใหญ่เลย
<laughs> ขอนมแม่นกใส่นม ถ้านาคินไม่บอกหวยแม่แม่จะกดไม่ไลฟ์สดให้แล้วนะ
เออวันนี้วันนี้ไม่ได้สดก็ได้ไปถ่ายรูปก็ได้เลย
พูดอะไรของเขา
ปิดตรงไหนไหมนก
ฮะ
ปิดตรงไหน
อย่ากดอย่ากดมั่ว
นะ เดี๋ยวคิดเอานี้ออกก่อนเออเออ เอามาแล้วทำไมเขาเป็นแบบนี้ มันเสียแล้ว ต้องเอาไปใหม่
อ่ะบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนจะไปละ
เอ้ยไม่ไม่น้องมันเป็นแบบนี้ไหม
บอสแม่บอกว่าให้นาคิดสวัสดีครับเราบ๊ายบายก็แม่ซีให้เร็ว
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ๆสวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับ
ยกมือด้วยไม่ใช่สวัสดีครับแต่ปาก
สวัสดีค่ะ
แม่บอกว่าสวัสดีครับ
เออ
ทำไมหนูต้องสวัสดีค่ะด้วยหนูเป็นผู้หญิงเหรอ
แค่
โอ้
เออไม่น้องก็ออกให้หน่อย
เอามาใส่มือแม่ เอามาใส่มือแม่
ไม่ต้องเอาไปเอาใหม่เลย
ไปเอาใหม่ได้ไงใครเขาจะให้ มีแต่เขาจะตีเลย
เก่ง
เซ็งทำไม
เก่งอันนี้แหละนี่มันเอาออกไม่ได้
อ๋อมันติดกันอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่เอาแบบนี้
คุณหมอจะตรวจตาเหรอคะตาแดงค่ะ
ตัวเอาอันนี้อ่ะ
ไอ้ไม่เห็นให้เขาจะเข้าด้วย ไอ้ ไม่เห็นให้เขาจะเข้าด้วยขี่ออกดู เร็วๆ เอาสวัสดีครับไปแล้วเร็วๆจะเอาออกให้เร็วๆ
สวัสดีครับ
พูดไม่พอเลย งอนแล้ว <laughs> เพิ่นงอนว่าอันสติกเกอร์อันแปะแผลเพิ่นนี่มันมันติดกันเพิ่นสิให้มันขี้ออกจากกัน ละเงิดหลาย บายบายก่อนเร็วสิเอาออกให้เร็วๆ
บ๊ายบาย
<laughs> งอนแล้วเหรอ อีคิน ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนถึงจะทำบอกให้เร็วๆ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> ไปแล้ว